ผลการออกเลขรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันจันทร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก หกห้า หกห้า รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก เจ็ดสาม เจ็ดสาม รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสาม รางวัลเลขห้าตัว เลขที่ออก ได้แก่ ศูนย์หกห้าเจ็ดสาม ศูนย์หกห้าเจ็ดสาม นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันจันทร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมทุกท่านแฟนคลับทุกคนเข้ามาติดตามรับชมแล้ว กดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์กันได้นะครับ อยู่นำกันไปโดนๆเป็นแฟนคลับและ เอฟ ซี กันไปนานๆนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้สำหรับมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ